ท่านผู้ชมเคยกินทอดมันที่มันขาวๆไหมครับ เวลาจะกินแต่ละทีเนี่ยบีบจมูกเนี่ยบีบเข้าไป บีบจนจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ย แต่ตอนนี้ต่อไป
วิ่ง ทอดมัน easy
ทอดมัน easy easy กินง่ายๆ easy easy ประกาศเลิกดื่มอย่างเป็นทางการแล้ว
ต้องนี่เลยแปปซี่
ต่อไปนี้จะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปเป๊ปซี่น้ำนอกไส้ฉลาดกว่าพี่มันเยอะ
แล้วจะไปไหนอ่ะ
ตามนั้น
มันต้องถามว่าเราจะไปไงไม่เหรอ
ไม่รู้